Cithria of Cloudfield เด็กสาวตัวน้อยที่เข้ามายังเมืองหลวงอย่างเดมาเซีย เธอซึ่งมีโอกาสเข้าร่วมหน่วยรบที่แข็งแกร่งที่สุดอย่าง Dauntless Vanguard ในตอนนี้ตัวของเธอนั้นไต่เต้าขึ้นมาในระดับที่ทุกคนนั้นต่างยอมรับ และในวันนี้ยศถาของเธอนั้นก็ได้เพิ่มสูงขึ้น มาดูกันครับ ว่าโฉมงามคนนี้จะเป็นอย่างไร สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova หลังจากเมื่อวานนะครับที่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับซีเรียนไป ในวันนี้ครับการ์ดชุดใหม่ของ Legends of Runeterra ก็ได้เปิดเผยออกมาแล้ว เพียงแต่ว่านี่ก็ไม่มีแชมเปี้ยนแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าการ์ดเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมาก ประมาณ 15 ใบด้วยกันนะครับ โดยที่หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็น unit ที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบ แล้วก็เป็น unit ที่หลายๆคนนั้นรักนะครับ โดยเธอคนนั้นนะครับก็คือคนที่ผมพูดไปในช่วงต้นนั่นแหละ cithria ครับในวันนี้ตัวเธอนั้นได้รับยศถาใหม่แล้ว และผมบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่เท่มาก ความสามารถนี่ก็ดูดีมากๆครับ แต่ก่อนที่จะมารับชมกันนะครับ ผมต้องขอแจ้งเรื่องสักเรื่องหนึ่งก่อน คือในวิดีโอก่อนนะครับที่ผมพูดถึงความสามารถของซีเลียน มันมีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมพูดถึงซีเลียนเลเวล2ว่าเขาจะสุ่มการ์ดมาให้เรา1ใบ ซึ่งก็มีคนบอกผมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเอาการ์ดมาทั้งหมดเลยนะครับที่ซีเลียนเห็นเราเล่น ผมก็เลยกลับไปเช็คภาษาอังกฤษนะครับ มันมีคำว่า each ซึ่งแปลว่าแต่ละนะครับ ซึ่งอันนั้นนี่ผมมองข้ามไปในช่วงแรกจริงๆ ก็ต้องขออภัยทุกคนมาในส่วนนี้ด้วยนะครับ ทีนี้พร้อมแล้วสินะ งั้นก็อย่าลืมใส่หูฟัง Plextone G700 หูฟัง Headgear จาก Plextone ที่มาพร้อมดีไซน์สุดเก๋ แล้วก็น้ำหนักเพียงแค่ 275 กรัม ทำให้หูฟังตัวนี้ครับเป็นหูฟังที่ใส่แล้วสบายหูมากๆ ฟังลื่นใส่สบายแถมไมค์ยังใช้ได้ดีอีก ทั้งหมดนี้ครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee ในราคาเพียง 559 บาท แต่ถ้าเกิดคิดว่าของคุณภาพดีอย่างนี้ยังราคาแพงไปอีก ก็สามารถใส่โค้ดส่วนลด XMOW123 เพื่อรับส่วนลดสุด Exclusive จาก MasterNova อย่าลืมนะครับ Plextone Lightweight Gaming Gear ก็การ์ดทั้งหมด 15 ใบในคืนวันที่ผ่านมา ก็ประกอบไปด้วย Legion ต่างๆ มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเดมาเซีย พิวโทเวอร์แอนซอน น็อกซัส บิววอเตอร์ แล้วก็ตัวของ Shadow Eye ด้วย แต่แน่นอนครับ การที่โดดเด่นที่สุดในวันนี้ก็คือ cithria อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นครับ ผมก็ขอเปิดตัวด้วย cithria ร่างใหม่เลยกันแล้วกัน cithria Lady of Cloud unit Elite ระดับ Epic ครับ ได้ 10 ได้ 10 10 ความสามารถ Challenger เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ขึ้นมาครับ จะทำการเพิ่มพลังโจมตีกับพลังชีวิตของ ally ของเราทุกใบเป็น 2 เท่า จากนั้นก็มอบ Challenger ให้กับการ์ดเหล่านั้นด้วย โอเค เราจะมาพูดถึงตัวของ cithria สมัยก่อนก่อน cithria นะครับ มีตอนนี้มีทั้งหมด 4 ร่างด้วยกัน นั่นก็คือ cithria of Cloudfield ซึ่งก็เป็น unit ร่าย1ได้ 2-2 นะครับ ระดับ Elite เป็น unit ปกติ cithria ในยศต่อมานะครับก็คือ Vanguard Squire เป็น unit Elite นะครับได้ 4 ได้ 3-3 ความสามารถก็คือ ค่าคอร์สของเธอครับจะลดลงถ้าเกิดเรานั้นอัญเชิญ unit Elite แล้วก็ต่อมาครับเป็น cithria ที่หลายๆคนต่างชื่นชอบนะนั่นก็คือ cithria The Bold ครับ เป็น unit Elite ได้ 6 ได้ 6-6 นะครับความสามารถ เมื่อตัวของเธอโจมตีครับจะทำการบวก 1-1 พร้อมกับ fearsome ให้กับ ally ที่โจมตีของเราทั้งหมด ก็วีรกรรมของนางแกนี่ก็มีอยู่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น deck โหดของเดมาเซีย deck ไหนก็ได้ของเฟลล่าในสมัยก่อนครับหรือแม้แต่ deck ของเชนจาวานตอนนี้นี่ก็ยังมีคนเล่นกันอยู่ พอมาในวันนี้ครับตัวของ cithria นั้นก็ได้กลายเป็น Lady of Cloud แล้ว เอาจริงนี่ถือเป็นการ reference ตัวของ cithria มากๆเลย ในตอนแรกที่ cithria นั้นเพิ่งเข้ามาในเดมาเซียใหม่ๆนะครับตัวของ cithria นั้นได้ชื่อว่า cithria of Cloudfield หรือก็คือ cithria แห่งคลาวฟิลด์นั่นแหละ โดยคลาวฟิลด์นี้ไม่ใช่ฉายานะครับแต่ว่ามันเป็นถิ่นที่อยู่ของ cithria คลาวฟิลด์นะครับเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในอาณาเขตของเดมาเซีย ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของเดมาเซียนะครับเป็นหมู่บ้านที่ติดกับชายแดนมากๆคือถ้าเกิดถัดจากนี้อีกไม่กี่กิโลเนี่ยก็คือจะออกเขตเดมาเซียแล้วนะครับ ตัวของเธอนะครับมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นหนึ่งในกองทหารของเดมาเซียเธอครับก็เลยฝึกฝนฝีมือนะแล้วก็ได้เดินทางไปยังเมืองหลวง ในตอนนั้นนะครับเธอก็ได้สมัครเข้าไปยังกลุ่ม Dauntless Vanguard ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีการเรนเป็นผู้นำ เธอก็ได้รับบททดสอบหลายๆอย่างนะครับจนเธอนั้นสามารถเข้ามาได้ ในช่วงที่เธอนั้นประจำการอยู่นะครับเธอนั้นก็ได้กลายเป็น Vanguard Squire แล้วจากนั้นครับเธอก็ใช้ความสามารถของเธอเนี่ยในการไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็น cithria The Bold ครับเป็นผู้นำทัพของเดมาเซีย และสุดท้ายในชื่อของ Lady of Cloud ก็เป็นการ reference ชื่อบ้านเกิดของเธอนะครับอย่างคลาวฟิลด์นั่นเอง ทีนี้บทบาทของเธอในยศใหม่คืออะไร ตัวของ cithria Lady of Cloud นะครับเธอนั้นได้กลายเป็นหัวหน้าของเหล่า Raptor หรือก็คือทหารที่เป็นเดมาเซีย Raptor นะครับเป็นหนึ่งในหน่วยทหารของเดมาเซีย ตัวของเธอครับก็ได้กลายเป็นหัวหน้าในหน่วยนี้นะแล้วก็คอยนำทัพเหล่า Raptor เพื่อไปโจมตีศัตรูนั่นเอง ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจประวัติของเธอนะครับต้องรอให้ผมนั้นไปอ่านในเรื่องสั้นของการเรนก่อน คือหนังสือนิยายของ Riot ที่ขายใน Amazon ตอนนี้ผมก็ยังอ่านไม่จบเลยนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าเกิดผมมั่นใจในจุดไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในเกมการ์ดกันดีกว่า cithria Lady of Cloud นะครับเป็น unit ได้10ได้10 10เลยนะก็คือเป็น unit ที่ตัวใหญ่มากๆมาพร้อมกับความสามารถ Challenger เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ทำการเพิ่ม stat พลังโจมตีและพลังชีวิตของเพื่อนเราเป็น2เท่า จากนั้นมอบ Challenger ถาวร โอเค Cithria Lady of Cloud นะครับ เป็น unit ที่น่ากลัวมากๆ บวก stat เป็น 2 เท่าไม่พอนะครับ อีกทั้งยังให้ Challenger อีก แต่ก็แน่นอนแหละ ไม่ว่าจะเป็น Cithria ไร่6หรือว่า Cithria ไร่10นี้ก็เหมือนกันนะครับ คือเธอนั้นต้องมีพันธมิตร คือในนี้ต้องการจะสื่อว่าตัวของเธอนะครับ เป็นผู้นำทัพของเดมาเซีย เป็นผู้ที่ทำให้กองทัพเดมาเซียเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่ง ดังนั้นแล้วการที่เราจะสามารถใช้ Cithria ในร่างนี้ได้เนี่ย ตัวของเราก็อาจจะต้องมีบอร์ดที่หนาหน่อยนะครับ และยิ่งมีค่าร่ายเป็น 10 นะครับ โอกาสใช้เนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก แต่ถ้าเกิดได้ใช้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าตัวของเธอเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวพลิกเกมที่ใครหลายๆคนนั้นสนใจนะครับ การ์ดใบต่อไป Ardent Tracker Unit Elite ได้ 6 ได้ 35 นะครับ ระดับ rare ความสามารถ Scout ค่าร่ายของการ์ดใบนี้จะลดลง 1 ถ้าเกิดเรานั้นอัญเชิญ unit Elite โอเค ใบนี้นะครับ เป็น unit Scout ที่มีความสามารถในการลดค่าร่าย ซึ่งเงื่อนไขการลดเนี่ยเหมือนกับ Vanguard Squire เลยก็คือเหมือนกับ Cithria ในค่าร่าย 4 เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับ เป็น unit Scout ด้วย ถ้าเกิดมือของเราดีๆ เรามี unit Elite เยอะ เราก็อาจจะลงเธอได้ภายใน turn 3 turn 4 เลยนะครับ โอเค จบไปกับตัวของเดมาเซียครับ มีแค่ 2 ใบเอง ต่อไปไปดูการ์ดชุดของพิวโทเวอร์แล้วก็ซอนกันดีกว่า ชิเรน Slumworker ได้2ได้1 2 นะครับ ระดับ common ความสามารถ Elusive เมื่อเราอัญเชิญการ์ดที่มีชื่อเดียวกันกับการ์ดใบนี้ ลงมาในสนามจะทำการ obliterate การ์ดใบนี้ครับ แล้วจากนั้นก็เปลี่ยนการ์ดที่มีชื่อเหมือนกันทุกหนทุกแห่งให้กลายเป็น Slumworker Pause โดยที่ Slumworker Pause นะครับเป็น unit ร่าย2ได้ 4-2 นะ ความสามารถ Elusive เมื่อโจมตีครับจะสร้างความเสียหาย 1 ให้กับ unit แล้วก็ Nexus ของอีกฝ่ายทั้งหมด โอเค กินกาวลอยมาแต่ไกลแล้วครับ คือเงื่อนไขมันค่อนข้างจะง่ายนะ เราแค่ลงไอตัวของชิเลนเนี่ยไป 2 ใบแค่นั้นเอง พอลง 2 ใบปุ๊บชิเลนอีกใบที่เหลือๆเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวของ Slumworker Pause นะครับ ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสับตัวของชิเลนไปเยอะอยู่แล้ว เราก็อาจจะมี Elusive เต็ม deck นะครับ คอยตีหน้าฝ่ายได้ ก็ไม่รู้นะครับว่า deck นี้จะเป็น deck น่าเกลียดเหมือนกับตัวของWeekly Bubble Fit หรือเปล่านะ หรือไม่จริงๆ deck นี้ก็อาจจะกลายเป็น deck meme ก็ได้นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันไป การ์ดใบต่อไปนะครับ Adaptaton 3000 ร่าย1ได้ 1 3 ระดับ Epic ครับ เป็น Tech ด้วย เมื่อคุณอัญเชิญ unit Tech นะครับ หรือว่าเทคโนโลยี unit ทั้งสองครับ จะแชร์ keyword กัน โอเค unit Tech นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ ซึ่งอันเนี้ยผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันตอนที่มาทำเรื่องนี้นั่นแหละ พวก Sentry นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกว่าเผ่า Sentry เนาะ แต่ว่าสมัยนี้ครับ เปลี่ยนชื่อเป็นเผ่า Tech แล้วเรียบร้อย ก็แปลว่าการ์ดใบนี้นะครับ มาเล่นคู่กับ Hammer ได้เลย และในอนาคตนะครับ อาจจะมี unit Tech เข้ามาอีกก็ต้องรอติดตามกันไป การ์ดใบต่อไปนะครับ ย้ายจาก Piltover มาสู่ Noxus กันดีกว่า Incisive Tactician ร่าย8ได้ 4-5 นะครับ ระดับ rare ความสามารถ Reputation การ์ดใบนี้จะมีค่าร่ายเป็น 6 เมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ทำการ rally โอเค พูดถึงคนคนนี้หน่อย ร่าย8ได้ 4-5 ไม่ค่อยดีครับ Reputation มาเป็นร่าย6ได้ 4-5 Rally ค่อนข้างโอเค โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นการ์ดที่มาเสริมความสามารถของเรอบองกับซิลเวอร์อย่างชัดเจน อาจจะเป็นตัวปิดเกมของ deck นั้นได้นะครับในช่วง Mid Range ถ้าเกิดเรานั้น Reputation ติดปุ๊บ พอถึง turn 6 ครับ เราก็สามารถ Rally แล้วก็ปิดเกมอีกฝ่ายได้ แต่ในกรณีของ Reputation ที่ไม่ติดนะครับ การ์ดใบนี้อาจจะเป็นการ์ดที่ใช้ยากมากๆก็ได้ การ์ดใบต่อไปครับ Crashing Snapper ร่าย1ได้ 2-1 นะครับ เมื่อศัตรูนั้นทำการบล็อกการ์ดใบนี้ครับ จะทำการเพิ่มพลังโจมตี 3 ให้กับการ์ดใบนี้ โอเค เป็นการ์ดที่น่าสนใจนะครับ เป็น epic ด้วย โดยที่การ์ดใบนี้นะครับ จริงๆแล้วมันคือการ์ดScouring Snapper นะครับ ที่ถูกจับมานั่นแหละ โดยที่ unit ตัวนั้นนะครับ จะเป็น unit ร่าย3นะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอา 5-2 หรือว่า 2-5 ซึ่งตัวนี้นี่โดนจับมานะครับ จากชาวน็อกซัสก็ทำให้มันนั้นมีความดุร้าย ความสามารถที่เพิ่มพลังโจมตีเป็น 5 เนี่ย ก็น่าจะมาเพิ่มความสามารถของ Reputation เพียงแต่ว่าตัวละครตัวนี้นะครับ ต้องถูกบล็อกนะ ถึงพลังโจมตีจะเพิ่ม ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างแพ้เรื่องเวทมนต์หน่อย ถ้าเกิดโดน Mystic Shot หรือว่า Static Shock นะครับ ก็อาจจะหายไปได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ การ์ดใบต่อไปครับ Bone Cleaver อันนี้เป็นการ์ดในฝั่งของ Bilgewater แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นผู้ติดตาม League of Legends มานานเนี่ย ก็น่าจะรู้นะว่าตัวละครตัวนี้คือตัวละครอะไร ใช่ครับ นี่คือไพนั่นเอง เป็นมีดของไพนะครับ แต่เรามาดูที่ความสามารถของการ์ดใบนี้ก่อน Bone Cleaver ครับ เป็นเวทมนต์ระดับ Fast ร่าย2เป็น Epic ด้วย ความสามารถครับ Ally ของเราครับจะทำการ stride ใส่ Enemy 1ตัว จากนั้นก็ย้ายกลับไปอยู่บนสุดของ deck เราครับ โอเค อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่ามันย้ายอะไร ใน First Impression ของผมเนี่ย ผมคิดว่ามันคือการย้ายศัตรูไปอยู่บน deck เรานะ <laughs> แต่อาจจะไม่ใช่นะครับ อันนั้นนี่ก็โกงเกินเนาะ หรือจะเป็นการย้าย Ally คือ stride ในที่นี้นี่เป็นการ stride อยู่ฝ่ายเดียวนะครับ คือ stride ที่ Ally ของเราไม่เจ็บ ก็มีโอกาสก็ได้ครับที่ Ally ของเรานั้นจะกลับเข้าสู่ deck หรือไม่การ์ดใบนี้เองนี่แหละที่จะกลับเข้าสู่ deck ส่วนตัวหลังจากที่อ่านไปสักพักนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ และถ้าเกิดใครชัวร์ในเรื่องนี้ก็สามารถบอกผมได้นะ แต่ในกรณีที่ผมคิดเนี่ยก็คือกรณีที่เมื่อเราใช้การ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้นะครับก็จะไปอยู่ที่บนสุดของ deck คือถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันโกงมากๆเลย คือมันจะทำให้ deck deep นะครับสามารถเล่นได้ คือถ้าเกิดเรากลัวว่า deck เราจะหมดก่อนเขาเนี่ยเราก็สามารถใช้การ์ดเนี่ยไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้นี่ก็ไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเทคของมันจะเป็นยังไง บอกตามตรงเลยว่าอ่านทางอังกฤษอ่านทางไทยผมก็ไม่เคลียร์ การ์ดใบต่อไปครับ Monster Harpoon ได้ 6 เป็น Fast นะครับสร้างความเสียหาย 5 ให้กับ unit 1 ตัว Plunder การ์ดใบนี้จะมีค่าร่ายลดลง 3 ก็ส่วนตัวคิดว่าเป็นการ์ดที่น่าสนใจนะ คือผมไม่รู้ว่าตัวของ Bilgewater เนี่ย มันจำเป็นที่ต้องเอาการ์ด deal damage ใส่ unit หรือเปล่า คือส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดที่แบบ deal damage ใส่ Nexus อีกฝ่ายเนี่ย อาจจะเหมาะกว่าในความสามารถของ Plunder ไง แต่ว่าจริงๆตัวของ Bilgewater เองนี่ก็ไม่มีการ์ดเคลียร์ damage แรงๆนะครับ การ์ดใบนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย การ์ดใบต่อไปครับ เรามาสู่Freljord กันมั่ง Succumb to the Cold ร่าย4เป็น Burst ครับ ทำการ freeze unit 1ใบครับ จากนั้นก็อัญเชิญ Frozen Trail มา 1 ใบ ก็เป็น Flash Freeze ที่เรียก Frozen Trail ได้ โอเค อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ การ์ดใบต่อไปครับ Bury in Ice ร่าย9เป็น Slow ครับ ทำการ Obliterate ศัตรูทั้งหมดครับ จากนั้นอัญเชิญ Frozen Tomb ออกมาแทนที่พวกมัน ก็ Frozen Tomb ก็คือการ์ดที่ได้จาก Entomb นั่นแหละครับ ก็คือการ์ด landmark countdown 2เพื่ออัญเชิญตัว Extra Copy ของมันใช้งานแตกต่างจาก Ruination เนื่องจากว่ามันให้แค่ Enemy เท่านั้นนะครับ คือผมก็คิด combo แปลกๆ ได้กับ deck นี้นะครับ เป็น combo 2 turn delete ทั้งสนาม ก็สมมติว่าเรานั้นใช้ Bury in Ice ไปปุ๊บ turn หน้าเราใช้ Ida Stare ทีนี้อีกฝ่ายก็จะโดน Obliterate ทั้งหมดครับ แทนที่จะเป็น Dead ใช้ Halloween ชุบก็ไม่ได้ น่าสนใจไหมล่ะ combo ใครฝันนี้นะครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของ Control หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ การ์ดใบสุดท้ายของวันนี้ครับจาก Shadow Eye เป็นการ์ดหนึ่งใบที่สามารถเลือกได้ 2 ทางนะ การ์ดใบนั้นมีชื่อว่า The Wing and the Wave ครับร่าย1ได้ 01 เมื่อเล่น การ์ดใบนี้ครับจะสามารถเป็น First Wave หรือ Last Wind ได้ ซึ่ง First Wave นะครับก็คือ unit ร่าย1ได้ 01 ความสามารถเมื่ออัญเชิญออกมาครับ จะทำการเรียก Prey ออกมา 1 ใบ ส่วน Last Wind ก็คือร่าย1ได้ 33 ครับ ถ้าเกิดจะอัญเชิญการ์ดใบนี้ต้องสังหารพันธมิตรของตัวเอง 1 ตัวทีนี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับกับการ์ดใบนี้ เป็นระดับ Epic เลยนะ คือเรามี 2 ทางเลือกนะครับ ว่าจะเพิ่ม unit มาบล็อก หรือว่าจะสังหาร unit ตัวเองเพื่อเอาตัวใหญ่ๆมา ซึ่งแน่นอนครับการ์ดใบนี้เล่นคู่กับ Kindred ได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นตัวของ First Wave นะครับที่สร้าง prey มาเพื่อทำอะไรต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นใช้การ์ดฆ่าตัวเองให้ Kindred นั้น level up เร็วขึ้น หรือว่าจะใช้ตัวของ Last Wind เนี่ยเป็นตัวฆ่าเพื่อให้ Kindred นั้นได้ level up เร็วขึ้นก็ได้เหมือนกัน แต่ก็แน่นอนแหละครับ Kindred นั้นมาคู่กับ Nasus นะดังนั้นแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเล่นคู่กับ Nasus อาจจะเหมาะกับ Kindred โอเค มันก็ประมาณนี้แหละครับ การ์ดที่เปิดเผยว่าในวันที่ 29 ที่โดดเด่นที่สุดเลยแน่นอนต้องเป็น Cithria อยู่แล้วนะครับ ก็พอมันมี spoil อย่างนี้ออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็อยากจะเห็นการ์ดชุดต่อไปแล้วล่ะ ในวันนี้นะครับในวันที่ 30 เองก็น่าจะมีการ์ดชุดใหม่มาเหมือนกัน ก็ถึงเวลานั้นเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอย่างนี้แหละครับ หวังว่าทุกคนจะอยู่ติดตามกันนะ เอาล่ะทีนี้ฝากคำถามง่ายๆเลยครับ คุณคิดว่า Cithria นั้นจะมีร่างต่อไปหรือเปล่า ร่างนี้อาจจะเป็นร่างสุดท้ายหรือว่าอาจจะมีร่างที่มีแบบเหนือกว่านั้นอีก ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ จะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย เอาล่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to Demacia ไว้เจอกันใหม่ครับ